เอาละครับ ตอนนี้เลเวล 1,500 ไปโลกต่อไปได้ เอาละครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงคาเฟ่แล้วนะ เราต้องมาคุยกับตัวนี้ก่อน เราจะไปฆ่าตัวนี้กันนะ 50 ตัว ไป เอาละครับ หลังจากที่เราจัดการพวกนี้ครบ 50 ตัวแล้วนะ ไปฆ่าบอสต่อ ไปจัดการบอสต่อ บอสเจเรมี่นะทุกคน บอสสปริง ไป มา เอาละครับ หลังจากที่จัดการบอสตัวนี้เสร็จ มันจะมีข้อความขึ้นนะ โอเค มา ต่อไปก็ไปที่เกาะตรงนี้กันนะ ไปที่ปราสาทโดฟลามิงโกกัน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ ให้มาจำตัวอักษร นี่นะ Y สามเหลี่ยมนี่นะ ให้มาจำทุกคนจำเสร็จแล้วก็ไปที่โคลอสเซียมนะทุกคน มาถ้าเรามาถึงโคลอสเซียมแล้วนะ เราเข้าไปรูนี่นะ รูโบงนี่ แล้วก็ไปกดตามสัญลักษณ์ที่ให้ดูเมื่อกี้เลยนะ อันนี้คืออันแรก อันนี้คืออันแรกนะทุกคน อันนี้คืออันที่สอง ตัว C เลยทุกคน นี่คืออันที่สาม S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  อยู่ไหนวะ นี่ไง อันนี้อันที่สี่นะทุกคน อันนี้อันที่ห้า อันที่หก อันที่เจ็ด อันที่แปดนะทุกคน มา หลังจากที่เราทำกดตัวนี้เสร็จแล้ว เราจะได้หมวกนี้มานะ หมวกนี้ เอ้ย หมวกนี้นี่คน แต่ไม่ใช่ ผมใช้หมวกคริสต์มาส หมวกซานต้า ต่อไปเราก็ไปที่ปราสาทโดฟลามิงโกอีกรอบนะ มาถ้าเรามาถึงปราสาทโดฟลามิงโกแล้วนะ ให้มาคุยกับตัวนี้ แล้วผล ที่ราคา1 ล้านขึ้นไป มาคุยกับไอ้ตัวนี้นะ ซึ่งผมจะเอาผลนี้ ผลนก ฮอก เซอร์ อะไร โอเค มาทุกคน ถ้า ให้ผลกับตัวนี้เสร็จแล้วนะ ให้ผลตัวนี้เสร็จแล้ว ไปที่โดฟลามิงโก้นะทุกคน มาทุกคนเราไม่เจอนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนห้องแป๊บ ตอนนี้เรา มาถึง มาตอนนี้เราหาโดฟลามิงโก้เจอแล้วนะ จากนั้นก็ตีเลยนะทุกคนตีเลย มาหลังจากที่เราฆ่าบอสโดฟลามิงโก้เสร็จแล้วนะ ให้ไปที่โคลอสเซียมอีกรอบ มาทุกคน ถ้าเรามาถึงโคลอสเซียมแล้วมาคุยกับไอตัวหน้าแดงนี่นะ คิงเลดเฮด มา ผมเศร้าอ่ะ เศร้าทำไม skip skip เฮ้ย อะไรอะทุกคน นี่ที่คือที่ไหนเนี่ย นี่คืออะไรอะ ให้มาฆ่าบอสตัวนี้นะทุกคน ให้มาฆ่าบอสตัวนี้ มาอันนี้นี่คือ cutscene นะทุกคน ดูเสียงแป๊บ โหยังเท่อะ คิดไม่ได้วะ หลังจากนั้นก็ไป โลก3กันได้นะทุกคน ไป เอา ผมโดนอะไรตายทุกคน มาหาเราทุกคน ถ้ามาถึงตรงนี้เสร็จแล้ว ให้มาคุยกับตัวนี้นะ เอาทุกคนตอนนี้เรามาถึงโลก3แล้วนะ โอ้โลก3เกาะเปลี่ยนไปเยอะเลยนี่ ใช่ ถ้าอย่างนั้นก็ เจอกัน ไปฟาร์มต่อแล้วครับ